สวัสดีครับพบกับ Fishing on Tour นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ท่านุ่นนะครับ หาดโหนราชานะครับท้องถิ่นเรียกกันว่าหาดโหนราชานะครับมาในเกม beach surf เช่นเคยครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ใน beach surf นะครับเป็นตกปลาชายฝั่งนะครับเซิร์ฟชายฝั่งนะครับก็วันนี้มากัน3คนนะครับก็มีพี่ปอเช่นเคยนะครับแล้วก็ พี่ตีนะครับอาศัยพี่ตีปลาเข้าหมายนะครับวันนี้ก็มาลง beach surf นะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็น กุ้งนะครับกุ้งตลาดนะครับกุ้ง super chip นะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับแล้วก็ปลากระบอกนะครับแล้วเดี๋ยว จะหาจักจั่นนะครับเมื่อกี้ก็ได้จักจั่นมานิดนึงนะครับก็เกี่ยวจักจั่นไปด้วยนะครับดูว่า จะมีผลงานไหมนะครับวันนี้นะครับก็ฝากติดตามชมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดไลค์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามช่องด้วยนะครับช่วงนี้เขาจะอยู่ในเกมของ beach surf เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามรสุมเข้านะครับเกมอื่นๆก็เล่นยากนะครับจะไปเกโรนี่ก็คือลมอุปสรรคเลยครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเอือดนิดนึงนะครับฝนลงตั้งแต่เช้านะครับบรรยากาศก็ครึ้มฝนนะครับน่าจะมีฝนทั้งวันนะครับวันนี้แต่ลมเนี่ยน้อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าไปตามชมกันดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้ตัวหรือไม่นะครับ เหยื่อที่เราใช้นะครับวันนี้
คือให้คนแนวไอ้
ปลากระบอกนะครับพี่ปอจับปลากระบอกมานะครับผมก็เตรียมกุ้ง เป็นกุ้งตลาดนะครับ แล้วก็ปลาหมึกนะครับเป็นหมึก super chip นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวตามชมกันดู
ว่าผมไปได้มา
ดึงแล้วดึงแล้ว นี่ครับของน้าเขา มาแล้ว นี่ขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึงครับ <laughs> ลองลุม นี่คือปากล่าง แต้มแรก <laughs> สไตล์การผูกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายชกนะครับ แล้วก็เข้ามาเข้าตะกั่วนะครับเป็นตะกั่วสามเหลี่ยม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ลูกปัดนะครับแล้วก็ลูกหมุนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกปัด นะครับ ลูกหมุนอีกทีนึงนะครับใส่ไว้นะครับแล้วก็ลงมานี้นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ก็จะใส่ลูกหมุนนะครับแล้วก็ลูกปัดดักไว้นะครับแล้วก็ผูกตรงนี้นิดนึง นะครับ เข้าสามเหลี่ยม จะเป็นเหยื่อกุ้งนะครับ เขาโดนอีกแล้ว
ดูไม่อะบอก
<laughs>
แต่ปลาออกเลยแต่เราออกเลยกลบแม่
วิ่งทีเดียว
ลากลากลากเลย
<laughs>
ลงมาที่นี่ถ้าหล่นเรื่องออกมาเดี๋ยวไม่ต้องรวดหลาเลย
มาอีกแล้วครับตัวที่
น่าจะดูในตั้งไรเนาะดูแบบนี้ คุณว่าตั้งไรเออ
มาดูกันครับว่าอะไรครับ มาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยโจมโจม โฉมครับโฉม อุ้ย
รู้เลย
โฉม
โอ้บ้านบ้านบ้าน
นี่ครับ
เดี๋ยวได้มันบัด
โอ้ย ตัวที่สามของนาง โอ้ย โอ้ย โฉมครับโฉม
คนอะไรวะตั้งไว้
โอ้ จ้า
นี่ครับ ฝีมือของน้าก็
ว่านั้นว่าแต่กดจัง
ตัวที่สามนะครับ
ยี่ขึ้นไปแล้ว
ยอด ใหญ่ขึ้นตามลำดับเลย นี่ เท่าตัวเล็กเลย โฉมโฉม
จ้ะเหลียตาหน่อยหน่อยนะ
นี่ครับจักรจันทร์ นี่นะเขาเอามาให้นะครับจากข้างๆนะครับ นู่นหมายเลขนู้นครับเขาเอามาให้นะครับนี่แบ่งปันเหยื่อกันนะครับมิตรภาพหลังกัน ตอนนี้ยังไม่โดนครับนะก็ น้ำลงอยู่นะครับเมื่อเช้าก็มีนะเขาขึ้นไปทั้งหมดวันนี้นะครับที่ ชุดนี้ขึ้นไปทั้งหมด5ตัวนะครับเป็น ปลาล่องลมหรือว่าปลาก้างลายนะครับก็4ตัวนะครับแล้วก็โฉมประมาณ3กิโลได้นะครับไซส์นั้น1ตัวขึ้นไปนะครับ ก็ มีลุ้นอยู่ครับตอนนี้ก็รอนะครับรอจังหวะน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ฝนก็เงียบแล้วครับ โอเคครับวันนี้ก็ตามเดิมครับแอล เป็นไงบ้างพี่โบ
ฮะ ไม่ยอมยังไม่ยอมครับ <laughs> ยังไม่
ก็ยังคงตามล่าอยู่นะครับต้องเจอได้ครับผมวันนี้ก็ปลาเข้าอยู่นะครับแต่ว่าเราอาจจะมาช้าไปนิดนึงนะครับก็ไม่ทันเวลานะครับแล้วก็อาจจะปิดจุดนิดนึงนะครับพร้อมด้วยตั้งเหยื่อที่ใช้นะครับเพิ่งจะได้จักจั่นช่วงหลังจากที่ปลาเข้าแล้วนะครับ ก็ยัง ดีครับที่มีปลาข้างๆให้ได้ดูอยู่นะครับนะเขาก็ได้ไป 2-3 ตัวนะครับแล้วก็ข้างๆขึ้นไปอีก2ตัวรู้สึกว่าวันนี้ขึ้นหลายตัวอยู่นะครับเมื่อกี้ด้านขวามือก็มีได้อยู่แบบ2ตัวนะครับมีแค่เราตรงกลางนะครับก็แอลไปนะครับก็มีบรรยากาศเล็กน้อยนะครับให้ติดตามชมนะครับก็ต้องขอบคุณนะนะครับ ที่ แบ่งปันเหยื่อนะครับขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยครับที่ได้ไซส์วันนี้นะครับ เป็นโฉมงามประมาณ 3 กิโลได้นะครับ โอเคครับก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
นั่งดีๆ